สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวการ์ดจอสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะครับ กับ NVIDIA Quadro RTX A4000 ครับ สำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชื่อกับ NVIDIA Quadro อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่มาแล้วสำหรับสายการทำงานนะกับ NVIDIA Quadro RTX A4000 ด้วยนะฮะซึ่งมีคำว่า RTX เนี่ยก็รองรับ Ray Tracing นั่นเองก็แน่นอนว่ารองรับการทำงานในเทคโนโลยีของ Ray Tracing มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสำหรับสายออกแบบ 3 มิติ หรือว่าการออกแบบโมเดลต่างๆเนี่ยเหมาะสมอย่างมากเลยฮะแต่วันนี้ผมจะมารีวิวในการใช้งานร่วมกับโปรแกรม Adobe Premiere Pro และเพิ่มเติมในส่วนของ After Effects ให้ดูครับว่ามันสามารถทำงานแล้วก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ลื่นไหลมากแค่ไหนครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวกล่องว่ามันมีอะไรแถมให้บ้างแล้วก็ตัวการ์ดมีลักษณะเป็นยังไงครับ เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อน ก็ตามสไตล์สายทำงานนะ มันจะดูแบบเรียบๆไม่ได้มีอะไรแบบฉูดฉาดมากมาย แล้วก็นี่ เรามาดูที่มุมบน มันจะเป็นรายละเอียดอย่างเดียวที่โชว์ที่หน้ากล่องนะฮะ ก็คือ NVIDIA RTX A4000 นั่นเอง แล้วก็ด้านบนจะเป็นวอยรับประกันจากทาง ARC นะครับ หรือว่าบริษัท Ascenti ผู้นำเข้านั่นเอง รับประกัน 3 ปีฮะ นี่ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านหลังจะเป็น requirement เกี่ยวกับ Spec System นะว่ารองรับ เขาเรียกว่าควรจะใช้สเปคประมาณไหน อย่างนั้นดีกว่า แล้วก็รายละเอียดเทคโนโลยีต่างๆ นั่นเอง อ่ะ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้ แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะ เรามาดูของที่แถมมาให้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก packing เขาทำมาอย่างดีเลยนะ อันนี้ตัวการ์ดเราออกมาแล้วนะ เนี่ย ลักษณะตัว packing ก็บุโฟมตัดมาอย่างดี แข็งแรง แน่นหนา แล้วเขาก็จะมีพวกคู่มือ มี 2 ชุดนะ นี่ โอ้โห หนามากอ่ะ น่าจะเป็นแบบว่าหลายภาษา ดูดิ อย่างหนาเลย แล้วก็อันนี้ support guide ก็ที่มันหนาคงเป็นหลายภาษามากๆ อีกส่วนหนึ่งที่แถมมาให้ก็จะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ เพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยจะมีแต่ช่อง Display Port จำนวน 4 ช่องด้วยกัน เขาก็เลยเอามาให้ 1 ตัวในส่วนของอะแดปเตอร์นี่ ตรงเนี้ยเสียบเอาไว้ที่ตัวท้ายการ์ดนะสำหรับใครที่มีสาย HDMI หรือว่าตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยรองรับ HDMI ก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ได้ ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของก็จะมีในส่วนของคู่มือแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้นั่นเอง ต่อมานี่คือพระเอกของคลิปนี้เลย RTX A4000 จาก Leadtek นะ เรามาดูครับตัวการ์ดเอารูปลักษณ์ดีไซน์ทั่วๆไปก่อนนะ นี่ กินพื้นที่ 1 สล็อตเท่านั้น อันนี้คือผมชอบมากนะ การ์ดที่แบบว่าไม่ได้กินพื้นที่การใช้งานดูไม่เถอะทะ แล้วก็จะมีสกรีนชื่อรุ่นตรงนี้ RTX A4000 นะ แล้วก็เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อเกี่ยวกับใครที่ทำงานทางด้านออกแบบก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้นะ เป็นพอร์ตเชื่อมต่อในส่วนของสเตอริโอแล้วก็ sync ตัว PCB ครับ จะแค่นี้เองนะ นี่ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนของ Heat Sink ที่จะมาระบายความร้อน PCB ก็จะเท่านี้เหมือนการ์ดเล็กๆ ทั่วๆไป แต่ว่าประสิทธิภาพนี่สุดยอดมากนะ พัดลมจะเป็นลักษณะพัดลม blower ตัวเดียวเป่าอัดลงไปเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเสียงรบกวนกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเป็นพัดลมจิ๋วๆแค่นี้แหละก็ช่วยระบายความร้อนได้ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการ์ดสำหรับการทำงานนะก็คือมันสามารถรองรับการใช้งานแบบยาวนานติดต่อกันได้นะครับ 24 ชั่วโมง render ไปเลย 7 วัน render ไปเลย มันสามารถทำงานได้ค่อนข้างเสถียร เพราะว่าตัว Memory ตัวนี้ 16 กิก และที่สำคัญเป็นลักษณะของ ECC Memory คือมันจะคอยเคลียร์ Error Code ต่างๆ นี่แหละ เหมาะสำหรับคนทำงานเพราะว่า ECC Memory นี่แหละครับ ก็ดีไซน์จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศเล็กน้อยตรงนี้ที่ท้ายการ์ดนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เน้นในเรื่องของการทำงาน เอาจริงๆนะ ผมชื่นชอบดีไซน์ลักษณะแบบนี้ มันดูไม่หวือหวาอะไรเท่าไหร่ นี่ แล้วก็มีโค้งเว้านิดหน่อย แล้วก็มีโลโก้ NVIDIA อยู่ตรงนี้ พอร์ตเชื่อมต่อที่เราพูดไปจะเป็น Display Port จำนวน 4 พอร์ตเลย ไม่มีพอร์ตอื่นๆนะครับ เรียงกัน 4 แถวอย่างนี้ รองรับสูงสุดคือขนาด 5K คือรองรับการ preview จอมอนิเตอร์ขนาด 5K 60 Hz แต่ถ้าเกิดเป็น 4K เนี่ยได้ถึง 120 Hz ใครใช้มอนิเตอร์แบบไหนก็ลองดูนะ แต่รองรับสูงสุดคือ 5K เลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะในส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ เดี๋ยวเราไปติดตั้งลงเครื่อง แล้วก็ไปดูรายละเอียดของเครื่องที่เราใช้ทดสอบกันดีกว่า ก็วันนี้ผมจะมาทดสอบเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ จริงๆมันตัดได้อยู่แล้ว ผมอยากจะให้เห็นเรื่องของการใช้พลังงานต่างๆ ว่ามันใช้มากน้อยแค่ไหน เหลือหรือเปล่า ลื่นหรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของ After Effects ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราทดสอบ 2 โปรแกรม Premiere Pro และ After Effects ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมทำการติดตั้งตัวการ์ดจอ RTX A4000 ลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดู system ที่เราใช้ทดสอบของคลิปนี้กันดีกว่า ก็ CPU ยังเป็น Gen 11 นะ ที่เราใช้ทดสอบก็คือ Intel Core i7 11700K ตัวนี้ผมปรับให้เป็น auto ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วน Core Speed หรือว่าตัว Core Voltage นะฮะ เราเป็น auto ทั้งหมดสำหรับตัวนี้ก็เป็น 8 Core 16 Thread เลยนะครับ ส่วน Mainboard ครับ เป็น Gigabyte Z490 AORUS Master แล้วก็ Memory ครับ 32 กิกเป็นแผงละ 16 กิกจาก Colorful ตัวนี้ bus 3,200 เราเปิด XMP ติดตั้งสล็อต 2 และ 4 นะครับ กราฟิกก็ตรงนี้จะโชว์ 2 ส่วนนะเป็น NVIDIA Quadro RTX A4000 กับ UHD Graphics 750 ที่เป็น iGPU ของทาง Intel นะฮะ ซึ่งเราก็จะใช้ประมวลผลร่วมกันเลย ผมรับรองว่าลื่นปื๊ดแน่นอนนะฮะในการใช้งานร่วมกันเนี่ย สุดยอดจริง อ่ะ เรามาดูที่ GPU Z ดีกว่าในส่วนของพระเอกนะ NVIDIA RTX A4000 GA104 เทคโนโลยี 8 นาโนเมตร ในส่วนของ CUDA อยู่ที่ 144 ถือว่าเยอะมาก Memory Type GDDR6 ชิป Samsung ความจุ 16 กิก บอกได้เลยว่าสำหรับตัว NVIDIA Quadro เนี่ยไฮไลท์ก็คือในเรื่องของ Memory นี่แหละ เนื่องจากตัว Memory มันเป็นลักษณะของ ECC ถ้าเกิดใครทำงานหรือว่าใช้เครื่อง Workstation เนี่ยจะรู้จัก RAM ECC เป็นอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่า RAM ตัวเนี้ยที่อยู่ในการ์ดจอก็จะเป็นในส่วนของ ECC Memory เช่นกัน เพราะฉะนั้นมันจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ Error ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการแสดงผลภาพ เวลาเราตัดต่อวิดีโอเนี่ย โอกาสที่จะเกิด Error ที่เวลามันเด้งเตือนที่มุมจอเนี่ยจะมีน้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยนะ ตั้งแต่ผมทดสอบเนี่ยยังไม่เจอ อ่ะ ในส่วนของ GPU Clock 735 Memory 1750 Boost 1560 เทคโนโลยีต่างๆ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Ray Tracing ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเป็น NVIDIA Quadro ตัวเก่าเนี่ย ก็จะไม่มีในส่วนของ Ray Tracing นะ ที่ไม่ใช่รหัส RTX ตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ประมาณ 30 องศา ก็อันนี้คือรายละเอียดเดิมๆเลย ความร้อนอยู่ที่ 45 องศา ตอนนี้ผม capture ด้วยซอฟต์แวร์ของทาง NVIDIA เองเลยนะครับ มันก็จะมีการใช้พลังงานบางส่วนด้วย ซึ่งก็โอ้ใช้ RTX A4000 ไปโอ้ 50% เลยนะ ถือว่า capture แล้วใช้พลังงานไปเยอะพอสมควรเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเรา capture ไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ย มันจะใช้พลังงานมากแค่ไหนนะ ตัวนี้บอกได้เลยว่ากินไฟต่ำมากๆ เพียงแค่ 140 วัตต์สูงสุดถ้าเกิดไม่ได้ปรับจูนอะไรใดๆนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของตัว Quadro ที่เป็น RTX Series เนี่ย มันสามารถปรับ Overclock ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ปกติแล้วถ้าเกิดเป็น NVIDIA Quadro จะไม่สามารถปรับตรงนี้ได้ คือมันอาจจะปรับได้ แต่ว่าพอเรากด Apply เนี่ย มันจะเด้งกลับไปที่ศูนย์แต่เนี้ยปรับได้เห็นไหม ผมลองดันให้ดูนิดนึงนะ เนี่ย ปรับพวก power limit ปรับ fan speed ปรับได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราลองคร่าวๆนะ เนี่ย มันสามารถปรับได้เหมือนการ์ดเล่นเกมเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแถมให้ช่วงท้ายในการเล่นเกมแล้วกัน แต่ว่าเราขอเซตเป็นค่า default ทั้งหมดนะครับ ใครที่มีความเชี่ยวชาญปรับอะไรเนี่ยก็สามารถมาปรับจูนกันได้ test ความร้อนสักนิดนึงไหมอ่ะลืมไปเราจอตัวเนี้ยเป็นจอ 2K นะที่เรามา capture แล้วก็บันทึกคลิปเนี่ยก็เป็นจอขนาด 2K เราลองมา test สักนิดนึง นี่ครับ 140 วัตต์ นี่ฮะใช้พลังงานไป ความร้อนตอนนี้โหลดไป 98% แล้วนะ fan speed 50%เท่านั้น GPU ก็ 73-74 องศา น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆ คิดว่าถ้าเกิดเปิดยาวๆเนี่ยน่าจะถึง 80 องศาแน่นอน แล้วก็เคสลักษณะตอนนี้ผมเปิดฝาเคสนะครับ ไม่ได้ปิดฝาทึบ แต่อย่างที่บอกครับว่าการ์ดจอตัวนี้สามารถเรียกว่า render งานติดต่อกัน 7 วัน 24 ชั่วโมงได้เลยอะ โดยไม่เกิดการ error นะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดสำหรับการทำงานโดยเฉพาะ ก็ใครที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยผมแนะนำการ์ดประเภทนี้นะ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม เรียกว่าไม่ได้เล่นเลยแหละ ก็แค่มา test ให้ดู แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในการทำงานนะฮะ ก็ตอนนี้ 83 องศาแล้วครับ อ๋อ ก็ประมาณนี้แล้วกัน test คร่าวๆ เนาะกินไฟต่ำมาก 140 วัตต์เท่านั้น ต่อไปครับ เราก็จะมาทดสอบในการตัดต่อวิดีโอเลยแล้วกัน ขอดูการใช้พลังงานอีกนิดนึง นี่เมื่อกี้โอ้โหเห็นไหมมัน 100%ตอนนี้ลงมาเหลือแค่ 20 กว่าเนาะ 30 จากการ capture วิดีโอนะ โปรแกรมแรกที่เราจะทดสอบก็คือ Premiere Pro นะโปรแกรมที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะแนะนำก่อนว่าสำหรับใครที่ใช้ iGPU ไปด้วยเนี่ยที่เป็นของ Intel นะฮะ ให้ไปเลือกใช้งาน NVIDIA CUDA ถ้าเกิดคุณมีการ์ดจอแยกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะอาจจะ detect เป็น OpenCL ที่เป็น iGPU ของทาง Intel มันอาจจะเกิดอาการหน่วงกว่า เพราะว่ามันเป็นการ์ดจอที่ เป็น iGPU เนาะไม่ใช่เป็นการ์ดจอแยก อ่ะ วิธีการก็คือเปิดที่ไปคลิกที่ไฟล์ครับ มุมบนซ้าย เลือก Project Setting แล้วก็ General ครับ เห็นไหม ถ้าเกิดคุณใช้การ์ด NVIDIA เนี่ย มันจะมี NVIDIA CUDA ที่เป็นการ์ดจอแยก แล้วก็ OpenCL แต่ถ้าเกิดใครใช้การ์ดจอ AMD มันก็จะเป็น OpenCL อย่างเดียวเลือกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเลือกให้ใช้พลังงานจาก NVIDIA CUDA จาก A4000 เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อกี้พออยู่เฉยๆเนี่ยมันใช้พลังงานไปประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ น่าจะจากการ capture แต่ยังสังเกตว่าถึงแม้ผมจะ capture จอ 2K มันก็ยังใช้งานได้ สบายๆ นี่ผมลากให้ดูก่อนนะ นี่คือจอ นี่คือไฟล์ 4K เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเพื่อความชัดเจน นี่ครับ 3840คูณ2160 เป็น 25 เฟรม ซึ่งถ่ายจากกล้อง A73 เป็นไฟล์ 4K 25 เฟรมนะฮะ อ่ะ เราลองลากให้ดูก่อน ลากไปมา Memory เนี่ยมันจะกินเยอะเฉพาะตอนเราเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆ อาจจะดีดไป 20 กว่าๆเลย แล้วก็พอมันเริ่ม เรียกว่าเปิดไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะลดการใช้ Memory ลงเหลือประมาณ9กิกเนี่ย 10 กิกประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เราปล่อยเฉยๆคือ 16% นะครับ พอเราลาก คือมันตัดต่อได้อยู่แล้ว 1080p ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ ทำงานได้สบาย เดี๋ยวเรามาลอง 4K ไปเลย นี่ สังเกตครับ UHD Graphic จากทาง Intel ครับ 750 ตัวนี้ ช่วยในการ Preview Playback 4K ได้ดีมากๆ เนี่ย โหลื่นเลยอะไปตามมือเลยฮะ สุดยอด โอ้โห อ่ะ ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองดูเลยคือ ใครที่ตัดงาน 4K เนี่ยบางที cutting อะไรอาจจะได้ แต่พอเริ่มซ้อนกราฟิก อย่างเช่นลองซ้อนเฟรม ผมรับรองว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่มี iGPU ซีนนี้ หน่วงแน่นอน หน่วงแน่นอนฮะ เนี่ยเราซ้อนอย่างเงี้ยหน่วงแน่นอน คือถึงแม้ว่าอาจจะใช้ 3070 3080 ตัวการ์ดจอตัวแรงเถอะ แต่ถ้าเกิดมันไม่มี iGPU ของทาง Intel เนี่ย มันเกิดอาการครับ แต่ถามว่ามันค้างอะไรขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ค้างขนาดนั้น แต่ว่ามันมีอาการหน่วงๆบ้าง กระตุกบ้างนะครับ แต่เนี้ย สังเกตครับ ดู iGPU สิ เนี่ย ค่อนข้างลื่นเลย เนี่ย แล้วก็หลายคนที่แบบว่าพี่ครับผมดึงอะไรแบบนี้แล้วมันรู้สึกหน่วงมือ อันเนี้ยไปตามมือเลยนะ อันนี้คือเรื่องของการ์ดจอนะครับ เนี่ยสังเกตพอผมลากเงี้ย การ์ดจอมันก็จะทำงาน แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ถ้าเกิดใครตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เจอโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือไฟล์ที่มันมาหลากหลาย ไปโหลดมาบ้าง คนนู้นถ่ายมาจากโทรศัพท์บ้าง คนนี้ถ่ายมาจากกล้องอะไรอย่างนี้บ้าง ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิด Error ได้นะครับ เนี่ยมันอาจจะขึ้นที่มุมจอล่างขวาที่เป็นแบบเด้งขึ้นเป็น ไอคอนแดงๆขึ้นมาว่าเป็น Error นะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะเจอไฟล์ภาพ codec ที่มันแปลกๆ ซึ่งบอกตามตรงว่าตั้งแต่ผมลองตัด ด้วย NVIDIA Quadro ที่เป็นการ์ดสำหรับการทำงานเนี่ย ผมยังไม่เจออาการแบบนั้น เวลา Export ปุ๊บยังไม่เจอเด้งเตือนอะไรแปลกๆ ที่ใส่เอฟเฟกต์แปลกๆ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า ลองใช้ NVIDIA Quadro แล้วเกิดปัญหาพวกนี้หรือเปล่า หรือว่ายังไม่เคยเจอเนี่ย ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ แต่ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งว่าคนที่ใช้การ์ดเกมทั่วๆไปหรือว่าการ์ดรุ่นเล็กๆ หรือระดับกลางก็แล้วแต่แล้วเกิด Error แบบนี้เนี่ย การ์ด Quadro ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ อย่าลืมนะว่าผมอะ capture จอ 2K ไปด้วยนะ สบายอยู่แล้วตัดต่อเนี่ย cutting ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้เลยเนี่ย สมมติตัดปั๊บ ปึ๊บปึ๊บเอานี้ออกปั๊บเนี่ย โอ้ ลื่นมือมากครับ จริงๆ แล้วมันรู้สึกว่ามัน อาการ error มันไม่เจออาการค้างอะไรแบบเนี้ยคนที่ใช้เครื่อง Workstation อาจจะยังไม่เคยเจอแบบว่า โปรเจกต์มันค้างเด้ง error อะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยเจอบ้างนะ เวลาเราใช้การ์ดจอทั่วๆไปหรือว่าเครื่องทั่วๆไปที่ไม่ใช่ Workstation อ่ะ เรามาลอง Export ดูดีกว่า ว่ามันใช้พลังงานเยอะแค่ไหน อันนี้เป็น 4K นะ เราซัดเต็มเลยแล้วกัน ลองรันเลย ผมแค่อยากรู้ว่า มันใช้พลังงานได้เยอะหรือเปล่าสำหรับ 4K ตอนนี้ 16% 16% เนี่ยเมื่อกี้ก็คือในส่วนของการ Capture นะ เราไม่นับ และตอนนี้ดีดขึ้นไป 60 90 โอ้ย ส่วน iGPU ก็ 40% ฮะ แต่ที่แน่ ๆ คือ RTX A4000 วิ่งได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก คือเรียกได้ว่าจะมาแทน CPU แล้ว CPU วิ่ง 18%เอง โอ้ มาดูระยะเวลานิดนึงไหม คลิปนี้ประมาณ 11-12 นาทีนะ 4K ครับ ตอนนี้มันประมวลผลคร่าวๆมาประมาณ 5 นาที ถือว่าเร็วมาก เร็วมากๆ ตัดต่อ smooth ไม่มีการ error แถมยัง Export แล้วใช้พลังงานได้เต็มที่มาก เออ นี้แจ่มเลยนะ ชอบเลยอะชอบมาก โปรเจกต์ไม่เคยล่มอะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรา test ให้ดูเราไม่ได้วัดผลเรื่องระยะเวลานะ แต่ที่แน่ๆผมมองว่าใครทำงานเนี่ย ต้องใช้อ่ะ เออ ถ้าไม่ได้โฟกัสเรื่องการเล่นเกมเลยนะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์จริงๆ เท่านี้เนาะ อีกอันนึง มีสมาชิกแบบว่าอยากให้ลองเปิด Compose ของ After Effects หน่อยว่ามันมีผลหรือว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย After Effects ใช้พลังงานในส่วนของ CPU กับ RAM เยอะมากๆ ส่วนการ์ดจอเนี่ย ผมยังหาวิธีการใช้มันได้เต็มที่มากไม่ได้ ซึ่งใครที่ทำงาน After Effects แล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมันมีผลต่อการทำงานแบบไหนของ After Effects อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปิดสักโปรเจกต์หนึ่ง ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โปรเจกต์ After Effects ซึ่งเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดเหมือนกันนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยหนักมาก หนักพอสมควรเลยแหละ render กันแบบนานมากอะ่ะ เออ ใน1ซีนนะ เราลองมาวาง guideline คร่าวๆให้ดู แล้วก็มาลอง playback ให้ดูแล้วกัน เอาแค่ลากเนี่ย คือเพื่อนๆที่แบบว่าเพิ่งมาฝึก After Effects แล้วก็เปลี่ยนมาจาก Premiere Pro อาจจะงงเรื่องของการแบบ เอ้ย มันดูกระตุกมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นปกตินะครับ มันต้อง render ก่อน มันไม่เหมือนโปรแกรมตัดต่อนะครับ คือถ้าเกิดเราซ้อน CG เยอะๆเนี่ย อย่างเนี้ยซ้อนกราฟิกเยอะมาก จะสังเกตพอเราลากไปปั๊บ1เฟรมจะมีการ render 1ครั้งนะครับ อันเนี้ยผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วมันมีผลต่อการใช้ CPU แล้วก็ Memory มากๆ Memory เนี่ยเอาไว้ตอนเรา render preview นะครับ ก็คือกดตัวศูนย์บนคีย์บอร์ดเนี่ย มันก็จะทำการ render preview นะครับ เนี่ยก็จะเป็นเส้นเขียวๆแบบนี้ ซึ่งเราจะต้อง render ทุกครั้งนะครับ เวลาเราจะ preview เนี่ยคือใครที่ทำงาน After Effects ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ ซึ่งเป็นปกติ เพราะฉะนั้นหากใครเน้นเรื่องการทำงาน After Effects ผมอยากให้เน้นเรื่องของ CPU แล้วก็ Memory เป็นหลัก ส่วนการ์ดจออย่างที่ผมบอกไป เพื่อนๆ มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ว่า การ์ดจอเนี่ยมันมีผลต่อกราฟิกส่วนไหนหรือว่าการทำงาน After Effects แบบไหน เดี๋ยวผมจะได้ test ให้ดูในครั้งต่อไปเนาะว่าการ์ดจอแต่ละรุ่นเนี่ยมันใช้งานกับ After Effects แล้วมีผลมากน้อยแค่ไหนเนาะอย่างอันเนี้ยผมลองให้ดูเลย เห็นไหม CPU มันทำงานหนักมาก ผมลากเงี้ยมันจะ render ตลอดนะ แต่กราฟิก 16% อย่างที่บอก 16% คือการ capture หน้าจอที่ผม capture อยู่ตอนนี้ มันไม่ขยับเลยฮะ เนี่ยตอน preview มันไม่ได้ใช้การ์ดจอนะครับ เราลองเปิดเป็น full เมื่อกี้ half เองนะ ดูครับ นี่คือ1 scene สมมุติผมกดปั๊บ เราต้องลองวิ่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 ง render 1เฟรมครับ นี่แหละ มันคือความโหดของ After Effects แต่ถ้าเกิดใครเป็นโปรเจกต์แบบว่าซ้อน layer ไม่ได้เยอะมากเอฟเฟกไม่ได้เยอะมากก็ไม่มีปัญหาครับทำงานได้อยู่แล้วสบายๆ แต่อย่างอันเนี้ยมันซ้อนเยอะมากนะฮะเนี่ยเราลองกด0ดู คือตอนเนี้ยยังไม่เห็นกราฟิกขยับเลยนะ เดี๋ยวผมลองทำไฟล์เป็น text อันนึง นี่เป็น text ที่ลองทำไว้ เห็นปะมันก็ใช้ CPU อยู่ดีนะ ผมวางไฟ 2 อัน แล้วก็วางกล้องแล้วก็ layer ที่เป็น 3D เนี่ยลองขยับดู โอ้ CPU เต็มๆเลยครับ การ์ดจอไม่ขยับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปครับ ใครที่ทำงาน After Effects ก็เน้น CPU กับ Memory เอาไว้ดีกว่านะฮะ ส่วนการ์ดจอก็อาจจะกลางๆ เอาไว้ตัดต่อวิดีโออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งาน Premiere Pro แล้วก็ After Effects ต่อไปครับเราแถมให้แล้วกัน มาเล่นเกมกันดีกว่า มาดูว่าการ์ดสำหรับการทำงานเนี่ย เล่นเกมได้ดีแค่ไหน โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาที่เกม Call of Duty Warzone ครับ เรามาดูรายละเอียดการปรับกราฟิกนะ ตอนนี้เราจะลองทดสอบกับจอ 2K เลย 2560 x 1440 แล้วก็มาดูว่าอะไรต้องเปิดบ้าง ผมลองเปิดให้หมดก่อนนะ นี่ครับ Quality เปิดหมดเลย Bullet อ่ะ ลองเปิดไปแล้วกัน เนี่ยลองดูการ setup คร่าวๆนะ เรียกได้ว่าผมน่าจะเปิดครบทุกอย่าง ยกเว้นพวก motion blur อะไรแบบนี้เนาะ โอ้ แล้วก็ DLSS เราก็เปิดเนาะ ก็ตอนนี้สังเกตครับ 90 กว่า frame rate มาดูรายละเอียดอีกทีนึง นี่ฮะ หายหมดเลยนะ 2K 155 นะครับ ในส่วนของ refresh rate มาแน่นอนว่าเล่นได้สบายๆครับ ออกไหนแล้วเนี่ย เอาจริงผมไม่ได้เข้าเกมมานานมาก ยังไงต่อล่ะครับ ฮะ
Open your tac map for a clearer view.
Setting waypoint.
ไปครับ ยังไงต่อวะเนี่ย
Get close to revive me.
ไปฮะ
Okay, that one hurt a little.
100 เฟรม 120 เฟรม
In Warzone, every operator is equipped with an armored vest.
สบายเลย ก็ กินไฟ 90 วัตต์ อุณหภูมิ 88 2K
Now slide the armor into your vest.
สบายๆ ฮะใครที่อยากได้การ์ดจอเอาไว้เน้นเรื่องการทำงานแล้วก็ยังเล่นเกมได้ด้วย ก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยฮะ RTX A4000 ครับ จบไปแล้วกับการรีวิว NVIDIA Quadro RTX A4000 ครับ ต้องบอกว่าสำหรับการ์ดจอตัวนี้ที่เราได้มานะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ARC หรือว่า Ascenti นั่นเอง ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าคนที่เน้นในเรื่องของการทำงานอย่างผมเนี่ย ผมชื่นชอบมาก อย่างแรกคือมันค่อนข้างเสถียรแล้วก็ มันตั้งแต่ที่ผม test มาเนี่ยยังไม่เกิด error เรื่องของเวลาเราเจอไฟล์แปลกๆเนาะหลายๆคนเวลาตัดต่อ Premiere Pro เนี่ยอาจจะเห็น เรียกว่ามันจะเด้งเตือนที่มุมขวาล่างของจอนะครับว่ามันเกิด error ไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอหรือว่ารูปภาพหรือว่าเอฟเฟกต์แต่ตัวเนี้ยผมยังไม่เจอ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการ์ดสำหรับการทำงานนะครับ โดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านออกแบบ 3 มิติ หรือว่าออกแบบโมเดลในการ render โมเดลต่างๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมาก เพราะว่ามันรองรับการใช้งานแบบ render เป็นระยะเวลานานๆนะครับที่สำคัญครับ มันเล่นเกมได้ด้วย แน่นอนว่าสำหรับการ์ดจอ NVIDIA Quadro ในสมัยก่อนที่เรารู้จักเนี่ยมันไม่สามารถปรับจูน core clock ใด ๆ ได้เลย ไม่สามารถปรับจูน mem clock ได้ แต่ตัวนี้สามารถปรับจูนได้ครับ พร้อมกับเทคโนโลยี Ray Tracing ด้วย โอเคครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ ฝากด้วยครับ Channel เรานำเสนอเกี่ยวกับการรีวิวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับรวมไปถึง CaseMod แปลกๆ ที่หลายคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับผม